Bass in your face.
สำหรับ เอฟ ซี บริษัทธอร์ออโต้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับมาซื้อทองนะครับเพื่อเอาไปแจกให้กับสำหรับ เอฟ ซี Fanpage นะครับที่จะเป็นแฟนตัวยงนะครับใครที่ติดตามชมเพจธอร์ออโต้อยู่นะครับ ก็อันนี้คือทองที่เราซื้อนะครับเราก็จะเอานำไปแจกนะครับตามที่เราไลฟ์สดกันไว้ตอนเย็นนะครับ ติดตามชมนะครับว่าใครจะได้รับนะครับสร้อยคอทองคำนะครับสองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอธอร์ออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถสวยคัดเกรดคุณภาพ A นะครับ มานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถแบรนด์ยอดนิยมนะครับ ของวัยรุ่นไทยนะครับ หรือวัยกลางคนเลยนะครับ นั่นก็คือ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ ลูกค้าสังเกตไหมครับว่ากระจังหน้าคันนี้เนี่ยเขาแต่งโฉม อาร์ เอส มาให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าเบิกแท้ศูนย์ด้วยนะครับ รับรองว่ารถสวยรถเดิมนะครับ ผมได้ชุดแต่งครบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโฉม อาร์ เอส นะครับ สเกิร์ตรอบตัวรถ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าออปชั่นของเขาเนี่ยไม่แพ้นะครับ ในส่วนของรถคลาสอ่าเขาเรียกว่าอะไรคลาสที่เป็นคลาสใหญ่คลาส เอ็กซ์ แอล นะครับ เช่น Camry หรือว่า Accord เลยทีเดียวนะครับ ออปชั่นเขาค่อนข้างสวย ที่สำคัญนะครับ ประวัติตัวรถคันนี้นะครับ รถสวยแบบว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับผม เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงแท้ๆ ผู้หญิงใช้ด้วยนะครับ คันนี้ดูแลรักษาดีนะครับ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมขายในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ ราคาประหยัดลงจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนออปชั่นเพิ่มเติมคันนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะ ผมเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้นะครับ ตัวรถคันนี้เขาสามารถนะครับ สตาร์ทรถผ่านจากตัวรีโมทได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ รถ Honda Civic นี่แหละนะครับ สตาร์ทจากทางรีโมทได้ปกติแล้วเนี่ย การสตาร์ทรถจากทางรีโมทเนี่ยจะเป็นรถอ่าแบบคลาส premium car เช่นอ่า Accord นะครับ หรือจะเป็น Benz เป็น บี เอ็ม นะ หรือจะเป็นแบบรถคลาสใหญ่ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า Honda Civic โฉมนี้เนี่ยเขาทำได้นะครับผม ใช้งานไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมสอนนะครับ อย่างแรกเนี่ยอ่ะกดปลดล็อกตัวรถก่อนนะครับ ไฟกระพริบหนึ่งทีเนาะ แล้วก็กดล็อกรถอีกหนึ่งทีนะครับ แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นกดที่ปุ่มที่เป็นรูปวงกลมนะครับผม ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ นะฮะ อ้าว ขออีกรอบนะครับ อ่ะ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ อ่าเนี่ยครับไฟกระพริบหนึ่งทีนะครับ ยังกดค้างไว้อยู่นะ แล้วก็ไฟกระพริบอีกหนึ่งที นี่คือติดแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราสตาร์ทรถผ่านจากตัวรีโมทเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ด้านในนะครับผมเขานะฮะจะเปิดแอร์ให้อัตโนมัตินะครับผมเผื่อกรณีลูกค้าที่จอดรถตากแดดนะครับ แวะทานอาอาหารหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะขึ้นรถนะครับ ขับรถกลับเนี่ยจอดตากแดดมันก็จะร้อนเนาะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะ warm เครื่องให้เราด้วยไปในตัวนะครับ หรือว่าแล้วก็ด้านในก็เปิดแอร์ให้เรียบร้อยนะ หรือว่าลูกค้าตื่นมาเช้าๆเนี่ยขี้เกียจเดินขึ้นรถเนี่ย การ warm เครื่องของคันนี้ก็สามารถสตาร์ทจากรีโมทได้เลยนะครับ หลังจากสตาร์ทจากรีโมทแล้วนะครับ จะขับขี่รถคันนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ขึ้นไปที่ตัวรถนะครับ กดเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทอีกหนึ่งทีนะครับ ก็สามารถขับรถได้ตามปกติเลยนะครับ และที่สำคัญนะฮะหลังจากที่เราสตาร์ทรถผ่านจากรีโมทเนี่ย ตัวรถเนี่ยเขายังล็อกอยู่นะครับผมตัวรถเนี่ยเขาไม่ได้ปลดล็อกนะ ถ้าเราจะขึ้นรถเนี่ยเราก็ต้องกดปลดล็อกอีกหนึ่งทีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบเสริมความปลอดภัยที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะคันนี้ ผมอ่ะไม่ได้เก็บงานสีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวรถผมได้มาล้างขัดสีเคลือบเงานะครับทำความสะอาดดูดฝุ่นภายนอกภายใน และสามารถตั้งขายได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวรถเดิมสวยอยู่แล้วนะครับผมได้รถเดิมสีเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีกระทบสักจุดคันนี้นะผมยกนิ้วให้อย่างนี้เลยนะครับกระจังหน้าอย่างที่ผมแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะเป็นกระจังหน้าตัวโฉม อาร์ เอส ของแท้จากโรงงานนะครับเขาเบิกศูนย์มาเลยนะ จะได้เป็นสีดำเงาเมทัลลิกนะครับ ถ้าเป็นกระจังหน้าของตัวรุ่นนี้โดย standard เนี่ยจะเป็นสีอ่าโครเมียมนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมคันนี้เนี่ยเขาแต่งชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบตัวรถไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะครับ หน้าข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับคันนี้เขาก็จัดมาให้แล้วนะครับ ส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยยังเป็นตัวของเดิมโรงงานตาม standard โรงงานคันนี้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light และก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ที่ด้านใน ด้านล่างเขาก็ตกแต่งไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ครบๆเลยนะฮะ ส่วนตัวรถเนี่ยสังเกตเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมแท้คมชัดนะครับ โครงสร้างเดิม สีไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ สังเกตไหม โดนงงโดนเงาถ้าเรามอง สี่สิบห้า องศาเนี่ย สีตัวรถเนี่ยเสมอกันทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีเข้มกว่า ไม่มีหนากว่า ไม่มีบางกว่านะครับ คันนี้เนี่ยสีเดิมสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้ว คิ้วกันสาดก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว แข็งแรงทนทานนะครับ สีไม่ซีดนะ แล้วก็ภาษีพรบผมต่อให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนยางนะครับกับตัวล้อเนี่ยจะเป็นของตัวแม็กเนี่ยจะเป็นของ standard โรงงานนะครับ ล้อแม็กอัลลอยสีเทานะ ขอบ สิบหก แม็ก ห้า รูดิสเบรกสี่ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ส่วนยางเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมาดูสภาพดอกยางนะครับ ร่องลึกๆแบบนี้เลยนะคะเหลือเยอะมากนะครับร่องเนี่ยลึกนะครับแล้วก็ตรงแก้มเนี่ยตัวขนงงขนเงาะสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกลายงาไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมคันนี้นะฮะ ตัวรหัสยางนะครับคันนี้ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะมาดูโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อนะฮะสังเกตได้เลยว่าเป็นของเดิมนะครับเบ้าโช้คก็เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับมีรอยมาร์คสีจากโรงงานนะครับเดิมชัดเจนแบบนี้นะครับโครงสร้างรอยซีลรอยเชื่อมด้านในเนี่ยของเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยอ่าผมเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะให้ตากล้องมุดเข้าไปดูนะแต่ว่ามันทำไม่ได้นะเพราะว่าติดตัวขาตั้งกล้องนะครับผมตัวนี้เนี่ยด้านล่างนะครับลูกค้าเนี่ยเขาติดแผ่นกันสนิมมาให้ทั้งคันเลยนะครับผมด้านล่างเนี่ยเขาปูแผ่นกันสนิมมาให้บอกเลยว่ารถคันนี้ลูกค้าดูแลรักษาดีลูกค้าเป็นคนรักรถมากนะครับผมคันนี้เนี่ยที่เขายอมปล่อยออกมาให้กับทางเราเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาไปเล่นรถอ่าเขาเรียกอะไรรถไฟฟ้านะครับณปัจจุบันนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้าได้เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับและก็มีในส่วนของตัวกล้องเลนวอทที่เป็นกล้องมุมอับสายตานะครับเราเรียกว่ากล้องเลนวอท Honda นั่นเองนะครับผมมือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบ Smart Entry กุญแจเป็น Smart Keyless มีดอกสำรองให้นะครับเท่ากับป้ายแดงเลยนะครับป้ายแดงให้มาแบบไหนเจ้าของเก่าให้มาครบทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างประตูนะครับดูตั้งแต่เสา A เลยนะครับปกติเนี่ยเขาพาดูแต่เสา B นะผมพาดูตั้งแต่เสา A เลยนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมรอยมาร์กรอยแต้มสีเดิมหมดนะน็อตประตูเนี่ยไม่มีถอดทางด้านบนด้านล่างนะครับแผ่น scuff plate เนี่ยเดิมโรงงานนะครับไม่มีชำรุดไม่มีรอยอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่มีรอยแบบแกะแคะเงาเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ตกระดูกงูเนี่ยเม็ดอาร์ตหุ่นยนต์ครบทุกเม็ดนะครับผมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้หรือว่ากำลังตามหาอยู่เนี่ยสอบถามเข้ามาด่วนเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับผมมาดูเม็ดอาร์ตด้านหลังนะครับไม่มีโดนสักจุดนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยเนียนกริบนะครับใครมีเครื่องมือเครื่องมือเนี่ยตรวจทรงตรวจสีเอามาเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่เอามาไม่เป็นไรผมมีนะครับผมเดี๋ยวมาเช็คกันที่หน้างานได้เลยนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินถูกต้องนะครับรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้สูงที่สุดนะครับผมคันนี้ก็ถือว่ารองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้แต่โดยส่วนตัวผมไม่แนะนำนะถ้าอยากแบบใช้ยาวๆใช้ดีๆกับเครื่องยนต์ iVTEC เนี่ยผมแนะนำก็เติม เก้าห้า ไปเลยนะทีเดียวจบนะครับผมด้านหลังเดิมโรงงานนะครับฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับชุดแต่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวชุดแต่งท่อหลอกสีท่อนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สองจุดนะแล้วก็กล้องท้ายหลังเนี่ยก็เป็นของ standard อ่า standard โรงงานที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบถ้วนไฟท้ายเดิมนะครับผมเป็นหลอดไส้นะเป็นหลอดไส้นะครับสำผมสำหรับไฟท้ายรุ่นนี้ยังเป็นหลอดไส้นะครับแล้วก็ไฟทับทิมมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ สปอยเลอร์ด้านบนนะครับของเดิมโรงงานแท้ศูนย์นะครับมีไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะเป็นไฟเบรกดวงที่สามฝาท้ายเปิดจากรีโมทได้นะครับหรือว่าจะเปิดจากตัวด้านหลังก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมเปิดจากรีโมท อ่ะติดแล้วนะครับ ฝากระโปรงของ Honda เนี่ยหลังจากกดเปิดจากรีโมทเนี่ยเขาจะไม่ได้เด้งแบบบุ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะเพราะว่าเขายังไม่มีโช้คไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าเขาจะเป็นเสียงเงียบๆดังขึ้นมาดังแก๊กหนึ่งนะครับแล้วเราก็ยกขึ้นได้เลยแบบนี้แหมเห็นไหมนะครับผมอ่ะมาดูห้องเก็บของกว้างนะครับผมแผ่นพลาสติกต่างๆเนี่ยเขามีให้ครบนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็ติดตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวกันรอยเนี่ยนะครับตัวกันรอยเนี่ยที่เป็นฝ้ากำมะหยี่เนี่ยเขาก็ติดมาให้ครบเลยจริงๆแล้วถ้า standard โรงงานเนี่ยมันจะเห็นด้านด้านบนนะครับผมตัวนี้เขาก็ตรงเขาก็ติดมาให้ก็ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ส่วนโครงสร้างเนี่ยรอยซีลเดิมนะครับสีเดิมเม็ดอาร์ตเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมนะฮะตัวฝาท้ายนะครับก็ของเดิมโรงงานนะครับตัวรอยซีลเนี่ยเล็บผมจิกเข้าปกตินะครับเด้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่อ่อนจนเกินไปนะครับและก็ไม่แข็งนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นของเดิมโรงงานนะครับถ้าถ้าเป็นรอยซีลที่เขาแปะมาใหม่อ่ะมันจะอ่อนแบบนิ่มแบบผิดปกตินะซีลของแท้โรงงานเนี่ยจะไม่อ่อนและก็จะไม่แข็งนะครับผมจะเป็นแบบนี้อยากรู้ว่าของแท้เป็นยังไงนะครับแวะเข้ามาจิ้มกันดูนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ฝาท้ายเม็ดอาร์ตหุ่นยนต์ชัดเจนนะครับรอยแต้มสี mark โรงงานอยู่ครบนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยไล่มาเลยนะครับรางน้ำเดิมทั้งหมดนะแล้วก็โครงสร้างด้านล่างนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีตำหนิไม่มีรอยนะครับผม ชุด อุปกรณ์พื้นฐานนะครับติดมากับตัวรถอยู่ครบนะยางอะไหล่เนี่ยก็เป็นล้อกระทะนะครับเครื่องมือเครื่องมือแม่แรงเนี่ยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยใช้นะครับผมส่วนโครงสร้างด้านหลังเนี่ยรอยซีลเดิมนะครับ mark เดิมนะฮะรอยสีไม่มีถลอกนะครับลูกค้าถนอมรถมากนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าลูกค้าของอ่ะที่เป็นเจ้าของเก่าของรถคันนี้ของของเขาเนี่ยดูแลรักษารถดีมากๆนะครับผมคันนี้เนี่ยผมขายอยู่ในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดรถ อ่า Honda Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล รถบ้านโครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีกระทบสีเดิมนะครับผมไมล์น้อยนะครับไมล์แปดหมื่นกว่าโลเนี่ยผมขายอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าไปเช็คตลาดนะครับรถคันนี้เนี่ยขั้นต่ำนะครับปีนี้นะเขาขายกันอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับลูกค้าลองไปเช็คราคาดูผมขายถูกที่สุดรถบ้านและไม่มีแวตนะครับมาก่อนได้ก่อนนะผมบอกเลยสำหรับคันนี้ มาดูด้านในนะครับ ด้านในคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีแอบ two-tone นิดหนึ่งนะครับผมจะเป็นสีดำนะครับ แต่ได้ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีเบจนะฮะ เป็นเบาะเดิมนะครับ ภายในเดิมนะครับ คันนี้เนี่ยเขาก็มีพรมนะครับ เท้ามาให้นะครับ ด้านหน้าสองฝั่งนะ แล้วก็ พวกอุปกรณ์พื้นฐานที่เป็นตัว ยางเนี่ยกันรอยเนี่ยเขาใส่มาให้ทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะอ่ะมาดูแผงประตูก่อนนะครับ จะเป็นดำตัดเบจนะครับ ด้านข้างจะเป็นเบจนะฮะ ส่วนที่พักแขนจะเป็นหนังสีดำนะครับ กระจกปรับออโต้มีระบบ central lock มองข้างปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดนะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยเป็นปุ่มไฟฟ้าอยู่ที่ประตูนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ รอย mark สีรอย คิว ซี เนี่ยเดิมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เสาบีเดิมนะฮะ น็อตไม่มีแกะด้านบนด้านล่างของเดิมนะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นนะครับสติกเกอร์เนี่ยต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ของเดิมโรงงานเม็ดอาร์คหุ่นยนต์เรียงสวยนะครับ สีไม่มีเยิ้มนะ เพราะว่ามีทำสีนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่ะ กดเบรกกดปุ่มแล้วกดปล่อยได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องกดค้างไว้นะครับ ถ้ากดค้างไว้เนี่ยแสดงว่าตัวรถเนี่ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการสตาร์ทนะครับผมถ้าต้องกดค้างแล้วถึงจะติดนะครับผมถ้าตัวใดสตาร์ทปกติเนี่ยแค่เหยียบเบรกกดปุ่มแล้วปล่อยเนี่ยเขาติดนะครับผม ปุ่ม Engine Start นะครับ Airbag เจ็ดใบรอบตัวรถมีระบบกันลื่นไถลนะครับพวงมาลัยหนังแบบสามก้านนะครับทรงสปอร์ตแต่ยังไม่เป็นตูดตัดนะสำหรับตัวนี้ก็เป็นหนังเดิมโรงงานนะครับ สภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมด้านขวาเนี่ยเป็นระบบ cruise control หรือว่าที่เราเรียกกันว่าระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นในส่วนของที่ control เครื่องเสียงและก็เครื่องเล่นนะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ เพื่อรับสายวางสาย speakerphone ได้ปกตินะครับ Airbag เจ็ดใบตัวรถนะ ส่วนหน้าจอนะครับจะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ เลขไมล์แท้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสอง โลนะครับผมคันนี้ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ มาดูตัวสำเนาเล่มรถนะครับผม รถบุคคลมือเดียวนะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดสิบเก้า เดือนสิงหานะครับผมไม่เคยติดแก๊สเลขตัวเครื่องตัวถังเดิมนะครับหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นั่นเอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถบุคคลมือเดียวนะครับผมทำไมถึงขึ้นลำดับที่สอง เพราะว่าลำดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นชื่อของทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ มาจากบริษัท Honda Leasing เลยนะครับ ก็คือมาจากป้ายแดงโดยตรงนะครับผมจัดกับ Honda โดยตรงด้วยนะครับ เล่ม สิบแปด หน้าต่างๆสวยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ตัวคู่มือนะครับติดมากับรถเนี่ยเล่มหนาๆเนี่ยอยู่ครบนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีชำรุดนะครับ สมุดรับประกันหรือว่าประวัติการเข้าศูนย์ของเจ้าของเก่าเนี่ยก็อยู่ครบนะครับเขาเข้ามารอบล่าสุดเนี่ยเป็นปลายปีที่แล้วนะครับ ตอนไมล์เจ็ดหมื่นโลนะ ปัจจุบันไมล์แปดหมื่นเก้าพันโลนะครับผมก็ถือว่าประวัติศูนย์ของเขาเนี่ยค่อนข้างตรงนะครับ ดูแลรักษารถดีนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัวหน้าจอแบบทัชสกรีนนะขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ปกติเลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ Honda เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือเรื่องเครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงเขาค่อนข้างดีนะครับผมในส่วนของตัวรถแบรนด์ Honda นะครับ Air Auto นะครับแน่นอนนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งนะตั้งแต่ตอนตอนที่บอกเนี่ยตัวผ้ายางเนี่ยกันรอยต่างๆเนี่ยเขามีให้หมดนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Civic ชัดเจนเลยนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมแบบแถวตรงถุงเกียร์สวยๆ หัวเกียร์เป็นหนัง สภาพไม่มีชำรุดนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามี Eco Mode นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาครอบด้วย Kevlar นะครับที่เป็นอ่าต้องบอกว่าเป็น Kevlar แท้นะ แล้วก็ครอบพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กันรอยนะครับ คุณภาพคงทนแข็งแรงนะ ใช้อีกกันยาวๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวที่พักแขนเลื่อนปรับระดับได้นะ แล้วก็ดูความใส่ใจของทางเจ้าของเก่านะครับ เขาใส่ทุกจุดเลยนะครับไอตัวผ้ายางรองเนี่ย แล้วก็ด้านล่างนะครับผมตรงช่องชาร์จไฟคอนโซลตรงกลางด้านล่างเนี่ย เห็นไหมฮะเขาก็ใส่มาให้นะครับผม แล้วก็มีช่องชาร์จไฟหนึ่งช่องนะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีให้นะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ของเดิมโรงงานนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ เบาะหนังเดิมไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆนะครับผม เบาะหนังแท้เนี่ยเขานิ่มนะครับ นั่งสบายนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดีไซน์ที่เป็นลายคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะ ในส่วนของตัวลายคาร์บอน ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับคนเดียวนะครับ ที่เหลือเป็นปรับมือปกตินะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยก็ของเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกเม็ด มาดูมาตรวจสอบกันได้นะครับ ภายในเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างนะ แต่ก็ไม่ได้สู้ของแบรนด์รถที่เป็นแบรนด์ใหญ่เช่น Accord นะครับ หรือว่า Camry นะครับ แต่ก็ถือว่ายังตอบโจทย์อยู่นะครับ ตัวเบาะสภาพสมบูรณ์ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะไม่มีรอยของการใช้งานเลยนะครับ เขามีที่พักแขนให้มีที่วางแก้วให้นะครับผม หลังคาเดิมฝ้าเดิมนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยเปื้อนเปื้อนขีดเขียนนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับรถสวยการันตีนะครับผมผมการันตีหลังการขายนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับผมใครที่สนใจคันนี้นะสำหรับ Honda Civic FC นะครับเป็นอ่าครับผมเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงคันนี้ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์โทรใต้คลิป โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ มาดูบอดี้ด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์เดิม iVTEC สี่สูบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สนะครับ ดูห้องเครื่องสิครับคุณลูกค้า สะอาดมากนะครับ ใสมาก เครื่องยนต์นิ่งๆ สวยๆ เนียนๆ นะครับ รอยมาร์กสี รอยแต้มสีเดิมโรงงาน หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีคราบขี้เกลือ ไม่มีคราบน้ำมันอาไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องภายในแห้งๆแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับ เบ้าโช้คเดิม รอยซีลเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะคานด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะนะ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับผม แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยพลาสติกครอบเนี่ยเจ้าของเก่าเขาก็ ซื้อมาติดเพิ่มนะครับ กันรอยนะครับให้อีกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าดีมากๆนะ รอยซีลเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ดูด้านหน้า ด้านหน้าเดิมคานเดิมนะครับ ดูดูแผงจิ้งหรีดเขานะครับ ไม่มีล้มไม่มีตกนะครับ สะอาดสะอาดแบบนี้ไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะครับผม ดูได้เลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ให้ตากล้องแปนเข้าไปดูนะครับ หัวนงหัวน็อตเนี่ยของเดิมหมด สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับที่ติดมากับฝากระโปรงนะครับ อยู่ครบทั้งสี่จุดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ ผมสวยๆแบบนี้นะ ใครที่สนใจนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพแบบว่านางฟ้าสุดๆนะครับ ใหม่เอี่ยมกริบกริบเลยนะคันนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ หกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยากมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับ บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เป๊ะๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไอธออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ